สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูไข่ทรงเครื่องมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ สามารถทำกินทำขายได้แบบง่ายๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีไม่เยอะนะคะ แปะให้ตรงนี้หมดเลยค่ะ มาเริ่มกันนะคะ ไข่นี่ล้างสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ซับน้ำให้แห้งค่ะ ของพี่จะใช้เป็นช้อนนะคะ เคาะเคาะเบาๆแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆเอาเปลือกออกทีละนิดนะคะ จะไม่ให้รูกว้างเกินไปค่ะ เวลาเจาะรูแบบนี้แล้วแต่สะดวกนะคะ ใช้อะไรก็ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเทไข่ออกยากแนะนำใช้ไม้แบบนี้นะคะ คนก่อนค่ะ แล้วก็เทออกมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะคะ เอาไข่มาตีแบบนี้ค่ะ ให้ไข่ขาวกับไข่แดงเข้ากันดีนะคะ มาปรุงรสกันเลยค่ะ ก็จะมีผงปรุงรสไก่นะคะ ผงชูรสค่ะ ปริมาณพี่ใส่ให้แล้วนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ คนให้ละลายก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะคะ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีค่ะ พอคนละลายแบบนี้แล้วก็นำไปผสมไข่ได้เลยค่ะ ที่ต้องคนให้ละลายก่อน เพราะว่าเวลาผสมกับไข่เข้าไปแล้วนะคะ นึ่งสุกแล้วพริกไทยหรือว่าผงปรุงรสต่างๆ จะได้ไม่ไปอยู่รวมกันเป็นก้อนๆนะคะ คนเพื่อไล่ฟองอากาศออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เข้าไปในไข่นี่ค่ะ เปลือกไข่ที่เราเก็บไว้นี้อย่าให้โดนน้ำนะคะ ถ้าเปียกน้ำแล้วจะทำให้คาวทันทีเลยค่ะ ใช้กระดาษเช็ดนะคะ ถ้ามีฟองอยู่ด้านในก็ใช้ไม้จิ้มๆออกค่ะ เวลาเราจะหยอดไข่ก็ใช้เป็นถุงบีบแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นถุงแกงก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครมีขวดซอสก็ยิ่งดีค่ะ ง่ายด้วยนะคะ บีบลงไปแบบนี้เลยค่ะ เอาให้เต็มพอดีนะคะ ถ้าเลอะออกมาก็ใช้กระดาษเช็ดเอาค่ะ นี่ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวไปดูนึ่งกันเลยค่ะ ระหว่างที่เราทำไข่อยู่นะคะ เราก็ต้มน้ำร้อนไว้แบบนี้เลยนะคะ ให้ร้อนเลยค่ะ แต่ว่าไม่ให้เดือดนะคะ พอร้อนได้ที่เราก็นำไข่มานึ่งแบบนี้ค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ นึ่งไปตลอดจนสุกค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ถ้าใครมีเวลาหมั่นเดินไปดูก็หมั่นแง้มฝานะคะ เพื่อระบายความร้อนค่ะ ไข่ของเราจะได้ไม่แตกนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็ สามสิบ นาทีแง้มฝาไว้ตลอดเลยค่ะ ไม่ต้องปิดมิดชิดนะคะ แง้มไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาประมาณนี้นะคะ เวลาเปิดก็มาเปิดดูแบบนี้ค่ะ เอียงน้ำไปฝั่งหนึ่งนะคะ อย่าให้หยดใส่ไข่ค่ะ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ไม่มีแตกเลยค่ะ ทำกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ปิดไฟค่ะ ออกมาวางพักไว้ให้เย็นนะคะ สามารถทานได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะทำขายก็เสียบไม้ขายกันได้เลยค่ะ ไข่ทรงเครื่องนะคะ ทำกันแบบง่ายๆค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบเมนูง่ายๆบ้านๆแบบนี้ก็สามารถติดตามรับชมกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ